เติม ยู ซี คิดถึง Gas Top Up เติมถูกเติมคุ้มเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ line แอด Gas Top Up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอกันนะ ตอนนี้นะครับทาง Gas Top Up ก็ได้มีโปรโมชั่น ยู ซี ยิ่งเติมมากยิ่งคุ้มมาก และยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกเพียบ อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิป เอาละครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็แบบเอาไอดีไก่มาเล่นอีกแล้วอ่ะก็ไม่อยากจะอะไรมากมายหรอกก็แบบยิงบอททำทรงตึงอ่ะนะเออเดี๋ยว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 ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมผมใช้คำพูดแบบนี้คือ ผมล้อเล่นนะครับทุกคนคือทุกคนน่าจะเห็นปกคลิปกันแล้วใช่ไหมทุกคนเออจุดประสงค์ผมก็คือวันนี้นี่แหละคือผมจะมาแกล้งผู้เล่นใหม่นะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้จะแกล้งไงแต่ผมจะหาวิธีแกล้งให้ได้นะครับอาจจะผมขอดักตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับว่าอย่าไปหาทำตามนะครับผมอันนี้ผมมาลงมาทำแค่ทำคอนเทนต์ขำๆนะครับแต่คนที่โดนอ่ะอาจจะไม่ขำด้วยนะครับแต่อันนี้ผมจะไม่แกล้งแรงนะครับทุกคนคืออาจจะไม่แกล้งถึงแบบให้เขาแบบตายในเกมอะไรอย่างนี้ผมคงไม่ทำแบบนั้นนะครับแต่ก็ไม่แน่นะเออถ้ามันยั่วจริงๆอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวช่วงแรกรีบฟาร์มดีกว่านะครับผมว่าในเมืองเนี่ยน่าจะมีลงมาอยู่นะ ข้าคือโนหนึ่งแห่งการยิงบอท <laughs> กูรู้แล้วเลี้ยวเข้าไป shelter ใช่ไหมเพื่อนนายเข้า shelter ใช่ไหมกูรู้วิธีแกล้งนะทุกคนคือเขาเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยอันนี้ผมแบบน่าจะแกล้งง่ายอยู่นะ <laughs> เอาเบอร์สี่เอาเบอร์สี่เอาเบอร์สี่ ไอ้ไอ้เขางงว่าใครยิงเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเข้าบ้านก่อนวิ่งเข้าบ้านก่อนเฮ้ยเฮ้ย ไอ้สารยำ ไอ้คนนี้เอาคนนี้คนนี้คนนี้ เฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะเฮ้ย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 เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้โคตรเหี้ยเลยทุกคนบอกแล้วทุกคนผู้เล่นใหม่แม่งแกล้งโคตรง่าย ทุกคนแล้วคือแบบผมที่ฮากว่านั้นคือไอ้เบอร์หนึ่งอะแม่งไม่รู้ว่าผมอยู่บนหัวมันด้วยอีกทีนึงอะ เฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่ไปเก็บเบอร์สี่จะไปเก็บของวะ โดนกูโดนกู อย่านะอย่านะยิงจากไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงจากไหนอะเฮ้ยเฮ้ย smoke ก่อน smoke ก่อน เหนื่อยว่ะทุกคนเหนื่อยเหนื่อยจริงแล้วคือมึงจะเก็บของต่ออีกไอ้เบอร์สี่ เหลือจะเชื่อโอ้โหกูยอมเลยคือแบบถ้าไม่พออะไรเนี่ยมาขอได้กูให้ได้เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยได้ของนะรีบเข้าบ้านดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนยิงยิงมาจากไหนไม่รู้เลยเนี่ยเฮ้ย โอ้จบละโอ้โหเบอร์หนึ่งเดินเข้ามาใกล้เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปหาวิธีแกล้งใหม่ดีกว่าว่ะตรงนี้น่าจะแกล้งไม่ได้แล้วแหละเออ สงสารเบอร์สี่อ่ะขออภัยคนในคลิปด้วยนะครับ เบอร์หนึ่งอยากกินน้ำไหมเพื่อนเดี๋ยวพาไป น่าจะหิวน้ำแหละเออเมื่อกี้วิ่งมาหาผมไง แม่งโคตรโยนเกมเลยผมเนี่ย <laughs> คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าอย่าไปหาทำตามนะครับผมเดี๋ยวเขาอาจจะแบบด่าพ่อได้นะเออพูดตรงๆเลย น้ำจ้าพี่มาแล้วจ้าพี่คอแห้งแล้วจ้าเดี๋ยวพาเบอร์หนึ่งไปกินไปแล้วเอ้าเหี้ยเอาเอาเอา เอาผมโดนด้วยเหรอทุกคน <laughs> เออว่าทั้งคู่นั่นแหละไปไปไป <laughs> คืออันนี้ผมปิดไมค์ไว้นะครับเพราะผมแบบไม่ไม่รู้ดิอยากปิดอะเดี๋ยวเขาจะด่าไงผมรับไม่ได้อะ <laughs> หยอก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 พูดเล่นนะครับ อ๋อ <laughs> ดูดิเขาจะขึ้นกับเราไหมถ้าขึ้นนี่บันเทิงนะก็บอกเลย ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าเบอร์หนึ่งขึ้นเปล่าเฮ้ยขึ้นว่ะขึ้นว่ะเฮ้ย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 ขึ้นว่ะขึ้นว่ะ <laughs> โดกเร่โดกเร่ วัยรุ่นนอกโซน <laughs> เอ้ยวินกลับดีกว่าแต่ผมตายด้วยว่ะเดี๋ยวไปหาเบอร์สี่ดีกว่าเบอร์สี่เบอร์สี่แก้ง่ายหน่อยเบอร์หนึ่งแม่งแก้ยากกว่าทุกคน มันคือที่มาของคำว่าเบรกกลางอากาศเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าเอาเบอร์หนึ่งลงดีกว่าไหมแล้วเอาเบอร์สี่เข้าแทนอะไรเงี้ย เอ้ยผมว่าน่าจะไอ้นี่ดีนะเอ้ย เอ้ยเบอร์หนึ่งลงว่ะเดี๋ยวไปหาเบอร์สี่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 อยู่ไหนวะ นี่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 เบอร์สี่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 เออเร็ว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  โดกูเน่เบอร์สี่ เหมือนเรียกไปฆ่า Mayday Mayday ตอนนี้เครื่องบินกำลังเสียการควบคุม Mayday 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 เอ้ยบัเอ้ยโดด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  โอ้ย ไปแล้วไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยไม่ ไม่ไม่ขี่ต่อด้วยทุกคนไอ้ไอ้ โอ้โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเลย ครับก็ขออภัยคนในคลิปด้วยนะครับผมก็ขอโทษนะครับผมที่ผมทำแบบนี้ไปนะครับก็ขออภัยจริงๆนะครับทุกคนขอขอโทษทุกคนนะครับก็ไม่ต้องดราม่านะครับผมอันนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อแบบเอาให้แบบคลายสมองบ้างพักสมองบ้างนะครับก็เอาจริงๆอ่ะอย่าไปทำตามตามแบบที่ผมทำดีกว่านะครับก็ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะครับผมแบบแกล้งเพื่อนร่วมทีมหรือโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่เนี่ยเอาจริงๆไม่ควรแกล้งนะครับก็สรุปตามนี้นะครับว่าดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อยก็ตามนะครับคนที่โดนแกล้งไม่สนุกกับเราแน่นอนนะครับผมโดยเฉพาะการแกล้งในชีวิตจริงนะครับก็เข้าใจความรู้สึกคนที่โดนแกล้งนิดนึงนะครับผมใครที่กำลังแกล้งเพื่อนหรืออะไรอยู่นะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมถ้าผมทำได้ผมก็จะมาทำให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ